สวัสดีค่ะ แอดนุ้ยค่ะ มาอัปเดตนะคะ ก็นี่คือช่องใหม่นะ ช่อง YouTube ที่ โดนลบไปนะคะ ก็อันนี้มีช่องสำรองก็บอกเพื่อนๆแล้วในช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ Facebook ก็ถูกบล็อก 7 วันค่ะ เหลืออีก 1 วันนะ 2 วันเนาะ วันครึ่งก็จะกลับมาโพสต์อีกนะคะ ก็มาติดตามข่าวใน Twitter นะ ใครที่อยากจะติดตามแอดนะคะ JD ค่ะ มาติดตามได้เลย คือแอดเนี่ยก็แชร์ข่าวเพื่อที่จะมาทำวิดีโอเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวมากมายนะคะ คนนี้ก็ติดตามได้นะคะ ให้ข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์พายุอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะ เมื่อวานนี้เนาะก็เหรียญ Luna เนาะก็ไปแล้วค่ะ ไปไม่กลับมาเนาะ คิดว่านะคะแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็น Luna เนี่ยอาจจะอันเล็กๆสำหรับของเหรียญที่เขาใช้ในการฟอกเงินอะไรเงี้ยเนาะ อันต่อไปเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากขึ้นมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็น Tether หรือ Bitcoin อะไรเงี้ยเนาะ ก็ยังไม่รู้ค่ะว่าอันดับต่อไปคืออะไรเนาะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ What if it crash to zero? คือถ้าเกิดมันล้มไปถึงศูนย์เนี่ย แล้วก็ไม่กลับมา 3 วัน เหมือนกับเป็นนกฟีนิกซ์ biblical ก็มันเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์เนาะ นกฟีนิกซ์เป็นนกที่ถูกเผาแล้วก็คืนชีพกลับมา อันนี้เขาก็หมายถึง XRP นะคะ XRP ถ้าเกิดไปถึงศูนย์พวกเราทุกคนที่ถือ XRP ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คือเรารู้ล่วงหน้าเนาะ ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะทำใจได้แล้วเราก็ช้อนซื้อต่อไปค่ะถ้าเรามีเงินเนาะ ถ้ามันลงไปถึง 1 สลึงอะไรเงี้ย ถ้าเขายังให้ซื้อได้ ซึ่ง Luna นะคะ ก็ยังมีคนซื้ออยู่ แต่มันลงไปเรื่อยๆ เขาจนกระทั่งเขาว่าปิดอ่ะ คนถึงหยุดซื้อ อันนี้ก็คือ แต่ไอ้ Luna อะไรเนี่ยมันไม่กลับมานะคะ ไอ้เหรียญอื่นๆ นอกจากจะเป็นเหรียญที่อยู่ใน ISO 1 20022 อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานของเขาเนาะ แล้วก็อะไรอ่ะ Only been buying XRP and XLM since we dump ก็คือ dump ก็คือหมายถึงว่าเขาขายเทนะคะ คนที่เขารู้ว่า XRP กับ XLM เนี่ย จะกลับมาเขาก็กว้านซื้อนะคะ พอมันลงเขาก็ซื้อ คนที่ไม่รู้ก็วิ่งขาย มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่คือคนที่เกี่ยวข้องกับ Luna บริษัทเนี่ย คือเขาโดนข้อหานะคะ คือโดนข้อหาอะไรสักอย่างหนึ่ง คือรายละเอียดเนี่ยมันก็ยาวมากนะ เมื่อวานนี้ก็เจอข้อมูลแต่ยังไม่มีเวลาอ่านเลยค่ะ คือทุกอย่างจะต้องทำให้ถูกกฎหมายไง พวกนั้นเขาทำแบบผิดกฎหมาย อันนี้เขาก็บอกว่า Binance อาจจะลง แต่คนที่ตอบมาเขาบอกว่า stable coins แล้วก็ US Tether USDT นะคะ stable coin คนนี้เขาก็บอกว่าUS stable coin เนี่ย ก็คือมันเป็นเหรียญที่เขาพิมพ์ขึ้นมานะมันเหมือนเงินดอลลาร์เนี่ย ถ้าไม่มีเขาก็จะพิมพ์ขึ้นมา Tether กับ stable coin น่าจะเป็นเหมือนกันนะ ซึ่งก็เป็นการหมุนเงินอะไรเงี้ย แล้วก็อะไรอ่ะเหมือนกับว่าฟอกเงินนะคะ อันนี้คนนี้เขาก็พูดเกี่ยวกับ Luna นะคะ Luna แล้วก็ UST นี่ก็คือ UST เขาก็อธิบายนะ แต่คงไม่ไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะดูวิดีโอนี้นิดหนึ่งนะคะ
But yeah, there's also entertainment in watching companies die too.
There's entertainment. Oh man, that's so evil. At least you get to learn from it, right? I wonder how many of these companies you think are entering the space just because it's hot and there's a lot of funding versus the ones that will still be here, like 2 to 5 years <laughs> later.
Oh, 95% are going
โอเค เขาบอกว่า โอ้ 95% are gonna die ก็คือจริงๆแล้วน่าจะเป็น 95% ถึง 99% ด้วยซ้ำแล้วที่จะไม่กลับมาค่ะ มันจะตายก็คือไม่กลับมาแล้ว แล้วคนที่ไม่รู้เนี่ยไปซื้อก็จะอาจจะเป็นบ้าไปเลยอ่ะ คือก็ ก็น่าเสียใจค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็บอกว่า if people were scared now ก็คือคนที่กลัว แต่รอดูว่าแผนของ XRP จะเป็นยังไง ก็คือทางฝ่ายมืดเนี่ยน่าจะกลัวนะคะ XRP เพราะว่า XRP จะมาช่วยในเรื่องเศรษฐกิจมากมายเนาะ ซึ่งเขามีแผนที่จะทำให้การหมุนเวียนเงิน แล้วก็อะไรอ่ะ คือระบบใหม่เนี่ยจะไม่มีการฟอกเงินเนาะ อันนี้ก็คือฝ่ายมืดเขาก็ไม่ชอบนะ เพราะว่ามันจะไม่มีการคอร์รัปชันอีกต่อไปไง Luna มันล้มใช่ไหมคะ ใช้เวลากี่วันก็ไม่แน่ใจนะคะ รู้สึกว่าไม่นานเลย 2-3 วัน XRP will hit zero in the blink of an eye ก็คือ XRP จะลงวูบเลย ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้น อันนี้คนก็ไม่รู้นะคะ ว่า XRP จะไปเป็นศูนย์ คืออันนี้ก็คือการเหมือนกับการ reset อ่ะ คือมันต้อง reset ระบบเก่ามันต้องตายก่อน ระบบก่อนที่ระบบใหม่จะมาเนาะ Gratitude attitude ก็คือการที่เราขอบคุณในสิ่งที่เรามีค่ะ ขอบคุณในสิ่งที่เรามีเนาะ ส่วนมากคนที่จะมองเห็นแต่ในแง่ที่ไม่ดีแหละ จะมาเข้าอยู่ในสมองก่อน คือการที่เรามองหาแต่สิ่งดีๆที่จะพูดถึงอ่ะ มันก็เป็นการเชื่อมกับจักรวาลนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ ก็เป็นนี่ก็คือ ISO เนาะ ISO นะคะ เป็นระบบที่มีเหรียญ XRP นี่นะคะ XRP ก็คือตัว X Stellar ก็คือ XLM นะคะ อันนี้ก็คือ Network ที่เขาทำอยู่เนาะ XDC นะ XDC เนี่ยยังไม่มีขายใน Bitkub แล้วก็ IOTA แล้วก็ Algorand นะคะ นี่ก็คือระบบของเขาเนาะ ใครที่ซื้อ Luna UST was final warning ก็คือ ถ้าใคร เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนาะ เกี่ยวกับ Luna เนี่ย ก็คือ Tether นี่กับ Bitcoin ก็จะไปในทำนองเดียวกันค่ะ คือไปไม่กลับ แต่ XRP กับ โทษทีนะ ไอตัวเนี้ยจะกลับมา เพราะว่าเขาตั้งระบบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบ ที่เชื่อมกับธนาคารอะไรทุกอย่าง มันพร้อมแล้ว แต่เขายังไม่เปิดใช้จนกระทั่งที่จะมีการ reset ก่อน คือหมายถึงว่าล้ม อันเก่าไปก่อน แล้วก็ระบบใหม่เนี่ยเปิดสวิตช์ นี่ก็คือ ISO นะคะ คือ คนไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีข่าวในสื่อหลักใช่ไหมคะ เพราะว่าสื่อหลักเนี่ยเขาปิดบังอะเพราะว่าฝ่ายมืดควบคุมสื่อหลักใช่ไหมคะ เราถึงต้องมาหาข่าว แบบนี้อะใน Twitter เนาะ คือคนส่วนมากจะกลัว แต่ว่าถ้าคนรู้ว่ามันจะล้มเนี่ย เขาเตรียมเงินรอนะคะ เขาก็จะ ซื้อแต่ต้องซื้อให้ถูกตัวนะคะ Coinbase go down ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้ Coinbase อาจจะล้ม The storm is the collapse of their financial system ก็คือพวกฝ่ายมืดเนี่ยควบคุมระบบการเงินใช่ไหมคะ มันจะต้องล้มไปก่อน แล้วก็ล้มอย่างอื่นตามไปด้วย ก็คือระบบข่าว อะไรต่างๆ ระบบ เศรษฐกิจ ระบบรัฐบาลในแต่ละประเทศนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะที่อเมริกาหรือประเทศใดประเทศหนึ่งเนาะ คนทั่วไปเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจเลยว่า <coughs> ทั่วโลกนะคะ ฝ่ายมืดเขาควบคุม ทั้งทุกประเทศเลย ในและ คือมันเป็นเหมือน ใยแมงมุมนะคะใยแมงมุมทั่วโลก จะล้างแบบประเทศเดียวไม่ได้ มันต้องล้างทั้งโลกเลย อันนี้ก็คือ ช่วงที่เกิด โควิดเนี่ย เขาถึงต้องปิดประเทศนะคะ ปิดประเทศเพื่อที่จะจับกลุ่ม ห้ามคน หนีออกนอกประเทศ คือนี้ก็คือ เหมือนกับอำพราง เขาปฏิบัติการมาในช่วงที่ทรัมป์อยู่ แล้วก็ช่วงที่ไบเดนอยู่ในตำแหน่งเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยว่ามันมีการปฏิบัติการล้างคอร์รัปชันเนาะ อันนี้แบบเนียนมากเลยค่ะ เนียนมากๆ คนถ้าเราไปพูดให้คนอื่นฟัง คนที่ไม่เปิดใจรับฟังเนี่ย เขาก็คิดว่าเราบ้านะคะ คือตอนนี้ไม่ต้องปลุกใครแล้วค่ะ ตอนนี้ปลุกใครไม่ได้แล้ว เพราะว่ารอให้เขาตื่นเองอ่ะ เพราะว่าเราไปพูดอะไรเนี่ย เขาก็คิดว่าเราบ้าอยู่ดี <laughs> Use logic ไอ้โทษทีนะ use logic on what is happening right now ก็คือเราคิดซิว่ามันทำไมครับ มันต้องเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ Our system is being damaged beyond repair ก็คือระบบต่างๆเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกอบกู้ได้แล้ว เขาจึงต้องล้างระบบไปเลย ไม่ว่าอะไรต่างๆนะ ระบบเศรษฐกิจ ระบบการเงิน ระบบรัฐบาลอะไรต่างๆ ล้างหมดเลยค่ะ เริ่มต้นใหม่ นี่ก็คือแบบต้องปิดโลกไปเลยอะปิดโลกไปเลย แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ ซึ่งอันระบบใหม่เนี่ยเขาก็สร้างพร้อมแล้วที่จะเปิดแม้แต่อินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบใหม่ ระบบการศึกษาระบบสาธารณสุขอะไรต่างๆ ใหม่หมดเลยค่ะ Yes sir, the king of the king yes sir, the return of the king, get ready all ก็คือ king ก็คือหมายถึงทรัมป์นะคะกำลังกลับมาค่ะ The great mega king ก็คือทรัมป์จะกลับมานะคะ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเหมือนกับเป็นโหราศาสตร์นะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ The second Mercury retrograde ก็คือดวงดาวมันย้อนกลับมา มันวนกลับมาอยู่ที่เดิมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ มันก็เลยเกิดการล้างระบบเก่าก็ล้างออกไป ระบบใหม่ก็เข้ามา ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะคะ เราต้องมี mindset ใหม่ค่ะแล้วก็ ทำแต่คือคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเชื่อมกับจักรวาลเพราะว่าพลังงานบนโลกนี้มีมากขึ้นนะคะคนที่มีพลังงานต่ำเขาก็จะเสียชีวิตนะคะป่วยแล้วก็เสียชีวิตหรือไม่ก็คือฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยก็คืออันนี้คือเป็นไซเคิลเป็นวงจรของ ชีวิตในจักรวาลเนี่ยนะทุกอย่าง มันเป็น วงจร ซึ่ง ถ้าเราเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณเราก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ จะไม่ เหมือนกับว่าเราจะทำใจได้เราจะปล่อยวางได้มากขึ้น เราจะเข้าใจวงจรชีวิตมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ นี่ก็คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ การโคจรของโหราศาสตร์ <coughs> พลังงานค่ะมันเกี่ยวกับพลังงานเนาะคืออะไรเราตัวเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับพลังงานมากพลังงานบนโลกแล้วก็ ดวงดาวแล้วก็ อะไรต่างๆซึ่งมันก็ แอดก็แชร์มาเลยเปื่อยนะคะทีนี้ ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ คือทุกคนสบายใจได้เนาะ มัน